สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มานำเสนอเซียนยอดบุรีรัมย์นะครับผม เข้าศูนย์เจ็ดนะครับผม งวดก่อนนะครับผม บนล่างนะครับท่านบอกบนล่าง สามตัวผิด หลัก สิบหลักหน่วยถูกแล้วไม่ถูกแต่หลักร้อยนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะโทรไปสัมภาษณ์ท่านนะครับผม ว่า เน้นตัวไหนฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ว่ายังไงเนาะเซียนสบายไหมดีไหม
ครับสวัสดีครับ
งวดเมื่อกี้แตกเนาะ
ครับ
ศูนย์เจ็ด
ครับ
สามตัวไปห้าศูนย์เจ็ดโอ้น่ามันน่าจะมาห้าศูนย์เจ็ดเนาะ <laughs> ก็มาถูกแต่บนล่างเนาะ
ครับงวดนี้แหละจะมาเต็มๆ
วันนี้มาเต็มๆเลยบ่
ครับงวดนี้มาเต็มๆดีไม่ดีสามตัวสองตัวบนล่างหมดเลย
อืม อืม วันนี้เน้นเน้นให้
อยากหรือยังครับ
สาม สามตัวเน้นให้เจ็ดหนึ่งห้าบ่
ครับเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็แปดหนึ่งหกครับ
วงกลมให้เลย
แล้วก็วิ่งบนหนึ่งแล้ว ครับแล้วก็ หนึ่งห้าหนึ่งหกสองตัวบนล่าง
อืม
ครับแล้วก็ เจ็ดเจ็ดห้าแปดสองห้าแปดนี้เป็นตัวรอง ตัวกัน
อ๋อครับผม
ครับหนึ่งสี่ก็ตัวกันล่าง เอ่อพิเศษ ศูนย์ห้ากับเจ็ดห้า
ล่างนี่สองตัวบ่ สองคู่วิเศษเลยบ่
ครับ ครับพิเศษอันนี้รับเท่ากันเสมอกันเลย
อืม
ครับ วิ่งก็วิ่งวิ่งศูนย์ก็วิ่งห้าหรือมั้งไงผมก็ลืมไปแล้วใบดูด้วยวิ่งห้าอะไรล่างอ่ะ
ล่างวิ่งห้าตัวเดียว บนก็วิ่งบนก็วิ่งหนึ่งตัวเดียว
ครับนั่นแหละห้าตัวเดียวบนหนึ่งตัวเดียว ครับ
มั่นใจไหมงวดนี้
ครับมันแตกเกินร้อยเลยงวดนี้
โอ้
ยังไงก็ต้องเข้าอีกแน่นอน ที่ที่ชอบในใจมากที่สุด หนึ่งหกกับหนึ่งห้า
อ๋อบนล่างเลยเนาะ
ครับบนล่างเลยให้
อืม
ให้เขาซื้อแต่บนนี้ออกล่างมาก็ซื้อได้ทีหลัง
อืม
แต่ว่าสามตัวนี่เขามั่นใจเหมือนกันนะทุกทุกทุกคู่แหละแต่ว่าเน้นที่สุดคือ เจ็ดหนึ่งห้ากับแปดหนึ่งหกนะ
อืม
ยังไงงวดนี้ต้องมีเฮแน่นอน
<laughs> งวดนี้ได้เฮเนาะ
ครับเมื่อคืนทำหวยลาวไปให้เขาถูกสามตัวเต็มๆเลย
ว้าหวยลาวว่ะ
ครับ
อืม
เจ็ดสองศูนย์มันต้องกลับเลยแหละ
อ๋อ มีสูตรหวยลาวอีกยากแน่นอนน่ะ
ชบาเขาให้ทำให้ เข้าหลายงวดแล้ว
อืม เด้อ
ทำส่งไปให้เขา
อืม
ถ้า เอฟ ซี คนไหนไม่เชื่อให้เขากด ด้วยทาง ย้อนหลังทางช่องฉบาพารวยก็เห็นแหละว่าที่ยอดเซียนบุรีรัมย์นั่นแหละ
อื
คนเดียว
ม
หวยลาวเมื่อคืนนี่แตกคนเดียวคนนอกนั้นทุกสองตัวคนเดียวมั้งนอกนั้น ผิดหมด
<laughs>
ตรงใครดวงกำลังจะขึ้นแล้ว
เลย ปีใหม่แล้วดวงขึ้นแล้วเนาะ
ครับครบ
อืม
ถ้า มิถุนา เดือนไปข้างหน้านี่อีกสองเดือนสามเดือนอีกมั้ง จะครบที่หกสิบห้าปี
อันนี้ปีใหม่ไทยเด้อปีใหม่ไทยเด้อสงกรานต์เนี่ย
ครับ
โอ้แสดงว่าเซียนยอดมีดวงปีใหม่ไทย
ตอนตอนปีสองห้าถูกตลอดปีเลยแต่ไม่ถูกเยอะถูกทีละยี่สิบทีละบาท
อืม อืม
ออก ออกสินวันที่ยี่สิบก็ถูกสิบหกก็ถูกได้แต่เงินหวยนะตอนปีนั้นนะ
อืม เอาเซียนยอดไอ บอก เอฟ ซี ว่าให้ติดตาม ว่า ช่วงนี้กำลัง <laughs> กำลังถูกว่าเงี้ย ดวงกำลังดี
ครับก็บอกเขา ครับแต่บอกเขารู้แต่ว่าเขาว่าเขาหาไม่เห็นผมก็งงกันแหละ
อืม
บอกเขา ทุกคนนั่นแหละที่ที่ว่า ติดต่อกับผมอยู่เรื่อยนะ
อืม
เขาบอกว่าหาจนคนหายังไงก็มาเจอโอ้ หนักบอกชื่อบอกช่องอะไรยังคนหาไม่เจอไม่รู้ทำไงหรอก
อืม
มีมีมีอาจารย์ให้อ่า แนวทางมาหลายอาจารย์หรือยังครับ
ก็มาสองสามอาจารย์แล้ว
ครับมีแบบแบบของผมบ้างไหม
ก็มีแหละไพทูรย์พารวยแหละสูตรวันอาทิตย์
ว่าของผมไม่มีสูตรใครมา มาไปเรียนแบบของใครหรอก ผมจะเอาสูตรดั้งเดิมผมนี่แหละ
อืม
ครับเวลาพลิกก็พลิกจนหนาวเหมือนกันเวลาถูกก็ถูกเต็มๆไม่ต้องกลับด้วย
ครับ
นี่งดครับวันที่สิบหกนี้ยังไงต้องได้เฮอีกอย่างแน่นอนเลยครับ
ครับผม
ครับ
เอา F บอก เอฟ ซี หน่อย สุดท้ายแล้ว
<laughs> ครับ บอก เอฟ ซี ทุกคนถ้าติดตามก็ตัวงวดนี้อาจจะได้มีเฮรับทรัพย์บ้างแหละ ไม่มากก็น้อย
ปีใหม่ไทยเนาะได้รับทรัพย์แน่เนาะ รับทรัพย์ก้อนโต
ครับปีใหม่
ใส่ปีใหม่ไทย
ครับ
ครับขอบพระคุณเซียนยอดมากครับผมที่ส่งแนวทางมาให้
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับพ่อแม่พี่น้องเซียนยอดบอกว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็บนวิ่งหนึ่งจับคู่ให้ เจ็ดหนึ่งห้าแปดหก หนึ่งนะครับอันนี้ตัวเน้นเลยนะครับผมสามตัว สามตัว สองชุดนะครับผมตัวเน้น อันนี้ก็ตัวกันนะครับมีสามเจ็ดเจ็ด สอง ห้าแปด แปดหนึ่งหก ก็ บนล่างนะครับผมหนึ่ง ห้าหนึ่งหกอันนี้ตัวเน้นเลยนะครับผม ตัวรองก็มีหกหนึ่งเจ็ดเจ็ด ห้าแปดหนึ่งสี่นะครับผม ก็มาดูแนววิ่งล่างมีห้า จับคู่ให้ศูนย์ห้า เจ็ดห้านะครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ก็ไม่มีใครอาจรู้ได้นะว่าเลขจะออกตัวไหนเป็นเลขสูตรนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับผม ผิดถูกก็พิจารณาเอาเองครับผม ก่อนจะลงทุนต้องคิดหนักหน่อยนะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไป ชอบเลขไหนก็เอาไปทำนายฝันก่อนนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ ทางช่องก็ ให้ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องด้วยเพื่อ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ทางช่องก็ไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจากคำอวยพรหลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการ ก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมสวัสดีครับ